นับอยู่ แล้วจะตัวหน้าต่าง YouTube เราก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ จะมีคำว่าสิ้นสุด stream ขึ้นมาด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวสีเขียวขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ เขียวแบบนี้นะครับขึ้นมาเลยนะครับ เป็นสถานะเน็ตของเรานะครับ ถ้าเน็ตสีเขียวนี่คือเน็ตดีนะครับในการ stream นะครับ สีเหลืองนี่คือไม่ดีแล้ว สีแดงนี่คือใช้ไม่ได้เลยครับ connect connect ไม่ได้นะ stream ไม่ได้นะครับ อันนี้สีเขียวก็คือ
ตอนนี้
stream ได้ แล้วก็จะมีเจ้าตัว bitrate กำลังวิ่งอยู่นะท่านผู้ชมนะ
การเงินใกล้เคียงกันมากครับแม้ว่า score kill ไฮดราจะนำอยู่สองตัว
จากนั้นก็กด
ใช่ครับ มีทีมี่บูธการเงินเลยครับทางฝั่งทารอน
ก่อนครับ
เอาละฮะไฟใหญ่ฮะไฟนี้
เอาแล้วบีบอส